ลูกจะขอจงรักภักดี องค์ราชินี ตลอดไป
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนคุยข่าวค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันสินทิพย์ประทุมนะคะ วันนี้กลับมาเจอมาเจอกันครึ่งชั่วโมงเต็มตรงนี้ ทักทายคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทางหน้าจอ เอ็น บี ที สิบเอ็ด ภาคกลางนะคะ แล้วก็ช่องทางออนไลน์ Facebook Live เอ็น บี ที ภาคกลางด้วยนะคะ วันนี้มีเรื่องราวข่าวสารมาแจ้งให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันค่ะ มีการโพสต์ข้อความอย่างต่อเนื่องเพื่อแจ้งผ่านทางเพจต่างๆสำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดที่ติดตามโซเชียลมีเดียก็จะเห็นว่าตลอดทั้งวันมีหลายๆเพจนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความไว้แล้วเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าในวันพรุ่งนี้นะคะก็คือ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ยอย่าตกอกตกใจไป ถ้าเกิดว่ามีสัญญาณเตือนทางโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของท่าน มีการแจ้งข้อความต่างๆ ซึ่งข้อความที่จะแจ้งนะคะ เป็นข้อความ Cell Broadcast จากปภ.นั่นเองค่ะ ก็เลยอยากจะมาทบทวนแล้วก็เตือนให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งว่าอย่าไปตกใจ เพราะว่าจะเป็นการทดสอบระบบ Cell Broadcast เป็นการเตือนภัยผ่านโทรศัพท์มือถือของท่านนะคะ ในวันอังคารที่ ยี่สิบ มกราคมนี้ สิบสี่นาฬิกาก็คือบ่ายสองโมงนะคะ โดยจะมีการ เอ่อมีเสียงดังหนึ่งครั้งด้วยกันนะคะ นานประมาณ แปด วินาทีก็ท่านไม่ต้องทำอะไรนะคะ จะมีข้อความเด้งขึ้นมาที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือของท่านนั่นเองค่ะ โดยการกำหนดทดสอบของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.นะคะ มีกำหนดทดสอบในวันอังคารที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในเวลา สิบสี่นาฬิกา ซึ่งก็จะครอบคลุมทั่วประเทศ ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าท่านใดที่เคยได้รับข้อความต่างๆที่เป็น Cell Broadcast หรือว่า ซี บี แบบนี้นะคะ ก็อาจจะอยู่ในพื้นที่ที่เกิดเหตุนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ฝนตกหนักเสี่ยงกับการที่จะมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มอะไรใดๆก็แล้วแต่ก็จะมีการแจ้งเตือนข้อความเด้งขึ้นมาที่บริเวณหน้าจอมือถือของท่านเป็นการเด้งขึ้นมาเฉยๆเหมือน pop-up เนี่ยแหละค่ะ หรือเหมือน เอส เอ็ม เอส ในการแจ้งข้อความนะคะว่าพื้นที่ที่คุณอยู่นี้มีความเสี่ยงที่จะเกิดฝนตกหนัก น้ำท่วมดินโคลนถล่มน้ำป่าไหลหลากอะไรใดๆแบบนี้นะคะ ก็แล้วแต่ในช่วงระยะเวลาวันที่เท่าไหร่หรืออะไรนะคะ ก็จะมีการแจ้งเตือนให้ทราบ แต่ว่าครั้งนี้นะคะก็คือพรุ่งนี้ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า บ่ายสองโมงจะมีการแจ้งเตือนอีกครั้งหนึ่ง ดำเนินการโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภนะคะ อย่างที่บอกไปแต่ว่ามีการร่วมกันกับอีกสามเครือข่ายด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น เอ็น ที นะคะ ที่ดูแลเรื่องโทรคมนาคม True นะคะ แล้วก็ เอ ไอ เอส ค่ะ ที่เป็น เอ่อ เรื่องขององค์กรเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารสัญญาณโทรศัพท์นะคะ ที่จะร่วมกันในการจัดทำ Cell Broadcast ในครั้งนี้รูปแบบการแจ้งเตือนค่ะ จะมีการแจ้งเตือนหนึ่งครั้ง เสียงดังประมาณ แปด วินาที มีข้อความหรือว่า pop-up เด้งขึ้นมาบนหน้าจอมือถือของท่านพร้อมกับข้อความนะคะ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งข้อความจะบอกว่าทดสอบแจ้งเตือนภัยไม่ใช่สถานการณ์จริงโปรดอย่าตื่นตระหนกนะคะ ก็จะมีข้อความเนี่ยเป็นทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษให้กับผู้ที่รับทราบข้อความนั้นได้ทราบกัน ทีนี้มือถือที่อยู่ในระบบไหนที่จะได้รับ ข้อความนี้นะคะ หรือว่า Cell Broadcast นี้ แน่นอนว่าได้รับทั้ง iOS นะคะ แล้วก็ Android แน่นอน แต่ว่า iOS เนี่ยจะต้องเป็นเวอร์ชันสิบแปด ขึ้นไป แล้วก็ Android เนี่ยเวอร์ชันสิบเอ็ด ขึ้นไปนะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้อัปเดตโทรศัพท์ของท่านนะคะ ก็อัปเดตเวอร์ชันแล้วกันจะได้รับข้อความนี้ใครที่จะไม่ได้รับการแจ้งเตือนบ้าง บางคนอาจจะติดตามข่าวสารแล้วก็คิดว่าฉันจะต้องได้รับการแจ้งเตือนในช่วงเวลาบ่ายสองโมง แต่ทีนี้ถ้าคุณปิดเครื่องมือถือของคุณหรือว่าคุณเปิดโหมดเครื่องบินอยู่ก็จะไม่ได้รับการแจ้งเตือนนี้ หรือว่าท่านใดที่ไม่ได้ใช้ซิมการ์ดแต่ว่าใช้ Wi-Fi อย่างเดียวที่ไม่ได้ใช้ cellular เนี่ยนะคะ ใช้ Wi-Fi อย่างเดียวเนี่ยก็จะไม่สามารถรับได้ ท่านใดที่ยังใช้เครือข่าย สองจี หรือว่า สามจี อันนี้ไม่สามารถรับได้เหมือนกัน อีกอันนึง อันนี้คือเครื่องไม่รองรับ Cell Broadcast ก็จะไม่สามารถรับข้อความแจ้งเตือนจาก Cell Broadcast ได้ แล้วก็อยู่นอกพื้นที่ที่ทดสอบระบบ แต่ว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยคาดการไว้ว่าจะมีการทดสอบพร้อมกันทั่วทั่วประเทศนะคะ ในช่วงเวลาบ่ายสองโมงยี่สิบมกราคม เป็นข้อความที่จะทดสอบระบบ Cell Broadcast เพื่อดูว่าระบบการแจ้งเตือนมือถือของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆเนี่ยได้รับข้อความหรือเปล่ากรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินเกิดเหตุภัยพิบัติต่างๆจะได้รับข้อความนั้นๆหรือเปล่า ท่านใดที่ยังไม่ได้อัปเกรดโทรศัพท์นะคะ หรือว่าอัปเวอร์ชัน iOS Android ก็ดีนะคะ อัปเดตโทรศัพท์ของท่านก่อนเพื่อที่จะได้รับข้อความแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่ครั้งหน้าหากมีเหตุสถานการณ์ฉุกเฉินหรือเอ่อเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่จะได้รับข้อความนั้นขึ้นมานะคะ มาดูอีกหนึ่งแอปพลิเคชันค่ะ ที่เป็นแอปพลิเคชันดีๆสำหรับประชาชนที่ควรจะโหลดและน่าจะโหลดไว้นะคะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเชิญชวนประชาชนในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ Police Care ค่ะ ในการที่จะไปดูคดี การแจ้งเหตุหรือว่าการเตือนภัยต่างๆจากหน่วยงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้ว Police Care นะคะ ศูนย์รวมบริการตำรวจค่ะ อันนี้แอปเดียวจบครบเป็น One Stop Service นะคะ มีการรวบรวมข้อมูลข่าวสาร กฎหมายคดี และบริการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไว้ในแอปพลิเคชันเดียวในแอปพลิเคชันนี้ที่ชื่อว่า Police Care นะคะ คู่มือประชาชนใช้งานง่ายด้วย ในนั้นก็จะมีคู่มือในเรื่องของการแจ้งความ การค้นหาสถานีตำรวจ การตรวจสอบคดีดูในเรื่องของใบสั่งกฎหมายต้องรู้และขั้นตอนการติดต่อราชการ ท่านใดมีข้อสงสัยในเรื่องของการติดต่อราชการสามารถเข้าไปดูได้ว่า ถ้าเกิดว่าเราจะไปติดต่อหน่วยงานของตำรวจเนี่ยในการติดต่อราชการขั้นตอนนี้จะต้องมีเอกสารอะไรไปบ้างหรือเปล่า หรือว่าจะต้องติดต่อยังไง ยังช่วยป้องกันมิจฉาชีพได้ด้วยนะคะ สามารถตรวจสอบตัวตนตำรวจจริง แจ้งอายัดบัญชีธนาคารกรณีถูกโกง แล้วก็เพิ่มโอกาสในการติดตามทรัพย์คืนได้เหมือนกันบางคนเนี่ยอย่างมิจฉาชีพเนี่ยชอบปลอมตัวเหลือเกิน สวัสดีครับ คุณสิรินทิพย์ครับ ผมโทรมาจากสภ.นู่นนี่นั่นนะคะสภ.ไหนก็ได้ให้อยู่ไกลเราสภ.เชียงใหม่อะไรแบบนี้นะคะ ที่เราเนี่ยจะสามารถติดต่อตำรวจยากๆ สามารถที่จะติดต่อสถานีตำรวจนั้นยากๆ ในเรื่องของการที่จะประสานงานว่ามันมีข้อมูลนั้นจริงหรือไม่จริงอะไรแบบนี้ ก็มิจฉาชีพก็มักจะใช้กลในเรื่องนี้ค่ะ ปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจโทรมาติดต่อให้เราเนี่ย โอนเงินไป อันนี้เข้าข่ายเลยนะคะ บางคนกลัวบอกว่าให้โอนเงินไปตรวจสอบ บางคนก็รีบโอนเงินไป อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะช่วยได้ในการตรวจสอบตัวตนตำรวจจริงว่าเป็นจริงหรือไม่เป็นจริง หรือว่าเป็นตำรวจที่อุปโลกขึ้นมานะคะ มีระบบเตือนภัยและความปลอดภัย โดยมีการแจ้งข่าวเตือนภัย อาชญากรรมออนไลน์ และสถานการณ์ที่สำคัญต่างๆ ก็ ถ้าเกิดว่ามีแอปนี้ขึ้นมาโหลดแอปนี้ขึ้นมาคุณก็จะได้รับนะคะ ข้อความต่างๆ การแจ้งข่าวเตือนภัยต่างๆนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองนะคะ มีบริการช่วงเทศกาลแล้วก็การเดินทางด้วย ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการจราจร เส้นทาง มีจุดบริการตรงไหนเป็นจุดพักรถ หรือว่ามีโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจเพื่อความปลอดภัยของประชาชน บางคนเนี่ยทิ้งบ้านไปอยู่กันสองคนสามคนต้องทิ้งบ้านกันไปหมดเลยอะไรแบบนี้นะคะ การที่มีแอปพลิเคชันนี้เข้ามาก็ถือว่าเป็นความสะดวกของประชาชน บางคนอาจจะไม่สะดวกในการไปติดต่อสภ.ใกล้บ้านแล้วก็โครงการนี้เนี่ยมีมานานแล้วกับโครงการฝากบ้านกับตำรวจเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าได้ใช้กับโครงการนี้ก็จะช่วยเพิ่มความอุ่นใจให้กับประชาชนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ มีข้อมูลกฎหมายเลือกตั้งด้วย ก็จะรวมความผิดปกติที่พบบ่อยอย่างเช่นนำบัตรออกมาจากคูหา ถ่ายภาพขายเสียง จัดเป็นหมวดหมู่ที่เข้าใจง่ายพร้อมกับดาวน์โหลดได้ ไม่ว่าจะเป็น Android แล้วก็ iOS นะคะ ท่านใดที่ใช้ระบบไหน ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Police Care อันเนี้ยมาใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะคุณจะใช้มือถือยี่ห้ออะไรเนี่ย ที่เป็นสมาร์ทโฟน Android แล้วก็ iOS โหลดได้แน่นอนนะคะ Police Care แอปเดียวนะคะ จะสามารถดูได้ทั้งคดีแจ้งเหตุเตือนภัยป้องกันภัยจากมิจฉาชีพ แล้วก็ช่วงของเทศกาลก็ไม่ต้องเป็นห่วงด้วยนะคะ เป็นแอปพลิเคชันดีๆ ที่อีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่ต้องโหลดมาติดโทรศัพท์ไว้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราจะไปพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้ามีเรื่องอะไรมาให้ติดตามเดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ
จะขอจงรักภักดี องค์ราชินี ตลอดไป
นี่คุณ เป็นยังไงแมวตัวใหม่น่ารักปะล่ะ
โอ้น่ารักจังเลย ว่าแต่ฉีดวัคซีนหรือยังล่ะ
ยังเลยนะ อืม ว่าแต่เราไม่ได้พาน้องเขาเดินออกไปไหนอะแล้วเราต้องฉีดยาเขาด้วยเหรอ
ต้องฉีดสิคุณ ถ้าติดเชื้อขึ้นมา มันจะดุร้าย กัดไม่เลือก น้ำลายฟูมปาก ชักเก่ง แล้วก็ตายดีที่สุด
จริงเหรอ แล้วต้องพาไปฉีดตอนไหน
พอน้องอายุ สองถึงสี่ เดือน ก็พาไปฉีดได้เลย ฉีดกระตุ้นอีกครั้ง แล้วก็ตามมาทุกปีได้เลย สัตว์ก็เหมือนกับเราต้องการความรักความอบอุ่น ดังนั้นกฎข้อแรกก็คือห้ามทิ้ง กฎข้อที่สองก็คือห้ามทิ้งน้อง เข้าใจไหมคุณ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปฉีดยากันเลยนะ
โรคพิษสุนัขบ้า รักษาไม่หาย ติดเชื้อถึงตาย ร่วมกันป้องกัน
เอกสารโครงการนี้แก้ตัวเลขให้พี่หน่อย
แต่ตัวเลขนี้มันเกินจริงไปหน่อยนะครับ ถ้าทำตามนี้มันเข้าข่ายทุจริตแล้วนะครับ
พี่บอกให้ทำก็ทำไปเถอะหน้า
จะดีเหรอครับพี่
อย่าโลกสวยไปนักเลย
ผมคงทำให้ไม่ได้หรอกครับ
ถ้าคุณไม่ทำผมจะให้คนอื่นทำแทน และเราจะได้เห็นดีกัน
เมื่อเราอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกบีบบังคับ เรามีทางเลือกเสมอ อย่าเมินเฉยต่อการทุจริต พบเบาะแสแจ้งได้ที่ สายด่วนปปช หนึ่งสองศูนย์ห้า เพราะทุกเสียงมีความหมาย
ฮัลโหลแก อยู่ที่นี่เหรอ ก็ดีนะ แต่แบบ ฝุ่นเยอะมาก รถก็ติด มีแต่โรงงานอุตสาหกรรมอ่ะ คือแบบ ไหวอยู่แต่แบบแย่มากอ่ะคืออากาศมีแต่มลพิษทั้งนั้นเลยเว้ย โอเคโอเค
ทุกๆคนคะ ฝุ่นมีสารพิษ ที่เป็นสาเหตุของโรคต่างๆ รวมถึงโรคมะเร็งปอดด้วยค่ะ ซึ่งมันน่ากลัวแล้วก็อันตรายมากๆ อีกทั้ง การหายใจในอากาศที่มีมลพิษสะสมทำให้ความเสี่ยงโรคสูงขึ้น
แต่เราสามารถทำทุกอย่างให้ดีขึ้นได้ ถ้าทุกคนร่วมมือกัน
เริ่มจากการปลูกต้นไม้
เลิกการเผาขยะ เพื่อลดมลพิษทางอากาศ
ร่วมกันลดฝุ่น สร้างสังคมที่สะอาด สุขภาพดีเริ่มที่เรา
บางครั้งพลังแห่งความเป็นไทยอยู่ใกล้กว่าที่คิด ที่จันทบุรี พื้นเสื่อกกแต่ละผืนไม่ได้ทอด้วยมือเท่านั้น แต่ทอด้วยหัวใจ เมื่อภูมิปัญญาเก่าพบกับความคิดใหม่ ก็กลายเป็นพลังสร้างสรรค์ที่ไร้ขอบเขต จากเสื่อกกพื้นบ้าน สู่แรงบันดาลใจ ไอเทมไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ เสื่อจันทบูร
เอาลุง ลุงสมบูรณ์ ดีขึ้นยังครับ
โอ้ยไม่น่าเลย อายุยิ่งมากยิ่งแย่
นี่แหละสาเหตุที่แท้จริง หยุดเผา หยุดควัน หยุด พี เอ็ม สองจุดห้า อากาศที่ดี สร้างสุขภาพที่ดี เพื่อโลกที่สดใส ลดปัญหาฝุ่น เพื่ออากาศที่ดีของทุกคน
จะขอจงรักภักดี องค์ราชินีตลอดไป
กลับมาติดตามกันต่อในช่วงที่สองของคนคุยข่าวค่ะ ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปรู้จักมะยงชิดแม่ย่าสุโขทัยนะคะ ถือว่าเป็นสินค้า จี ไอ ตัวใหม่ที่สร้างมูลค่าได้สูงทีเดียวนะคะ มะยงชิดโอ้โหหน้าตาน่ารับประทานเลยทีเดียวนะคะมีการขึ้นทะเบียนรัฐบาลโดยกรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะในการขึ้นทะเบียนมะยงชิดแม่ย่าสุโขทัยเป็นสินค้า จี ไอ รายการใหม่หรือว่าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ในพื้นที่นั้นๆนะคะแน่นอนว่าก็จะต้องมีการขึ้นไว้ที่จังหวัดสุโขทัยอย่างแน่นอน สถานะของจังหวัดค่ะเป็นสินค้า จี ไอ ลำดับที่สี่แล้วนะคะของจังหวัดสุโขทัยต่อจากสังคโลกสุโขทัยส้มแม่สินนะคะแล้วก็ละมุดสุโขทัยนั่นเองเรียกได้ว่าแต่ละอย่างก็น่ากินเลยทีเดียวนะคะบอกแต่ละชื่อมาก็เป็นของขึ้นชื่อทั้งนั้นเลยจุดเด่นของผลผลิตค่ะก็จะมีผลที่รูปร่างใหญ่นะคะสีเหลืองอมชมพูมีเปลือกที่หนาแต่ว่าเนื้อเนี่ยกรอบนะคะแล้วก็แน่นไม่มีเสี้ยนไม่มียางที่สำคัญเม็ดเล็กนะคะแล้วก็มีรสชาติที่หวานอมเปรี้ยวนะคะแค่ได้ฟังบรรยายแค่นี้ยังไม่ได้ลองชิมก็น่าที่จะลิ้มรสแล้วนะคะว่าจะมีความอร่อยขนาดไหน ทีนี้ปัจจัยอะไรในพื้นที่ที่ทำให้มะยงชิดแม่ย่าสุโขทัยนั้นมีความโดดเด่นนะคะไม่ว่าจะเป็น ผลใหญ่นะคะเม็ดเล็กอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้เนื้อเนี่ยกรอบแน่นนะคะ ก็คือคุณภาพเกิดจากที่ลาบลุ่มมีดินอุดมสมบูรณ์จากแม่น้ำยมมีน้ำฝนและอุณหภูมิที่เหมาะสมรวมไปถึงภูมิปัญญาของชาวสวนในการที่จะผลิตนะคะ ให้มันออกผลออกมานะคะสำหรับมะยงชิดนี้แล้วก็ประโยชน์ของการขึ้นทะเบียนสินค้า จี ไอ หรือว่าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นั้นมันดีอย่างไรดีแน่นอนค่ะเพราะว่าช่วยสร้างมาตรฐานป้องกันการแอบอ้างชื่อแล้วก็ยืนยันในส่วนของแหล่งที่มาเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคและส่งเสริมภาพลักษณ์ของชุมชนถ้าเกิดว่าไปสุโขทัยก็อย่าลืมซื้อมะยงชิดแม่ยาสุโขทัยเนี่ยติดไม้ติดมือไปฝากคนที่บ้านนะคะก็จะได้รู้ว่าเนี่ยแหละเกิดมาจากพื้นที่นี้นะคะเป็นของดีของเด่นของจังหวัดสุโขทัยนี้นะคะทีนี้ผลต่อเศรษฐกิจแล้วก็อนาคตสุโขทัยเนี่ยมีสินค้า จี ไอ อย่างที่บอกว่ารวมสี่รายการนะคะสร้างมูลค่ากว่า หนึ่งจุดเก้าหนึ่งหก ล้านบาทก็คือเอ่อขออภัยค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ล้านบาทนะคะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับชุมชนทั่วประเทศพัฒนาสินค้า จี ไอ อย่างยั่งยืนก็คือแต่ละประเทศแต่ละภูมิภาคแต่ละพื้นที่ก็จะมีการขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์กับสินค้า จี ไอ ของดีนั้นๆอย่างเช่นจังหวัดปราจีนบุรีก็มีการขึ้นทะเบียนส้มโอที่เป็นพันธุ์ของเขาอะไรแบบนี้นะคะอย่างจังหวัดอื่นๆก็มีการขึ้นทะเบียนสินค้า จี ไอ ของจังหวัดนั้นๆก็ทำให้พื้นที่นั้นๆมีที่โดดเด่นมีสินค้าที่ขึ้นชื่อแล้วก็ได้รับการรับรองด้วยนะคะท่านใดที่ไปสุโขทัยนะคะก็อย่าลืมนะคะมะยงชิดแม่ย่าสุโขทัยอีกหนึ่งสินค้าขึ้นชื่อนอกเหนือจากส้มนะคะแล้วก็ละมุดแล้วก็เครื่องสังคโลกก็มีเนี่ยแหละค่ะมะยงชิดนั่นเองที่น่ารับประทานเลยทีเดียวนะคะ อ่ะวันนี้หมดเวลาสำหรับคนคุยข่าวแล้วค่ะ ครั้งหน้ามาเจอกันจะมีเรื่องอะไรมาฝากคุณผู้ชมก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ลูกจะขอจงรักภักดี องค์ราชินี ตลอดไป